เป็นอีกที่ที่หนึ่งที่น่าไปชมวิวนะครับ มันเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของเชียงราย ซึ่งที่นี่มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนาน เพราะว่าสมัยก่อนมีผกคใช่ไหมเขาก็มาอยู่ข้างบนไง แต่ตอนนี้ได้รับการพัฒนาได้ดีมากเลย แล้วก็มีทางลัดสามารถผ่านไปภูชี้ฟ้าได้นะครับ วันนี้ผมมาเลือกตั้งมาที่บ้านก็เลยถือโอกาสขับมอเตอร์ไซค์เล่นมาแล้วก็เลยขับขึ้นมาบนบ้านพญาพิพักษ์อะครับ ซึ่งสมัยก่อนในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเคยเสด็จมาประทับฝ่าพระบาทไว้ วิวที่เนี่ยวันเนี้ยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะเหมือนฝนจะตกตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะขับทะลุไปทางภูชี้ฟ้าแล้วก็วนกลับเข้าที่เทิงใช่ไหมแต่ก็ตัดสินใจเลี้ยวมาเพราะไม่ได้มานานแล้วนี่ก็เป็นภาพถ่ายฝ่าพระบาทนะครับ เพราะว่าของจริงเอาไว้ไม่ได้หายแน่ ก็พอขึ้นไปข้างบนอากาศเย็นๆก็เห็นวิวนะครับ แต่วันนี้อากาศมันไม่ดีมันครึ้มเมฆแล้วก็เหมือนฝนจะตกด้วย ซึ่งวิวมีหลายจุดมากเลยที่จะให้ดูครับ แล้วก็ทางอบจ.เชียงรายก็ได้แบบปรับปรุงพัฒนาสถานที่ใหม่แบบว่าดูดีขึ้นจากเมื่อก่อนมากเลย เห็นกระจกก็เลยแวะถ่ายรูปหน่อย ใครที่ผ่านมาอำเภอขุนตาลนะครับ ลองแวะขึ้นมาดูได้ก็จะเป็นธรรมชาติที่ยังไม่ค่อยมีใครได้เข้ามากวนนะครับ ก็เป็นจุดเทควิวแล้วก็นั่งชิลกับอากาศเย็นๆบนดอยพญาพิพักษ์ได้ ลองแวะมาดูกัน ดีที่ตัดสินใจกลับมาบ้านก่อน เพราะว่าพอมาถึงบ้านปั๊บฝนก็ตกเลย ถ้าดื้ออีกหน่อยป่านนี้คงเปียกฝนไปแล้วแหละ โชคดีครับทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีนะ